สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเฉลยข้อสอบ netsat มขนะครับที่สอบไปปีล่าสุดนั่นเองนะครับ โจทย์ข้อนี้บอกว่าจากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ เราจะให้มุมนี้เป็นมุมฉากเนาะนะครับแล้วโจทย์ถามว่า x เนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ x มีค่าเท่าไหร่ ให้ตรงนี้เป็น x แล้วกันนะครับ ข้อนี้จะอาศัยความรู้เรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ น้องๆทุกคนก็ต้องนะครับนึกให้ออกว่านะครับทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยมันมีสูตรว่าอย่างไรนะครับเรามารื้อฟื้นกันนะครับ จากทบ นะทบพี ทาโกรัสนะครับ ซึ่งบอกไว้ว่านะครับก็คือ c ยกกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวกด้วย b กำลังสอง c กำลังสองคืออะไรนะครับ c กำลังสองนะครับก็คือ นะครับ ด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองนั่นเองนะครับ ส่วน a กำลังสองกับ b กำลังสองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของด้านประกอบมุมฉากนั่นเองนะครับโอเคนะ ในที่นี้นะครับเราจะให้เลข3เนี่ยนะครับเป็น a แล้วกันนะเป็น a เลข3เป็น a แล้วก็ x เนี่ยเป็น b นะครับ ส่วน c ของเราคือเลข7นั่นเองนะครับดังนั้นเราก็แทนค่าลงไปครับข้อนี้นะครับเราก็จะได้เป็น7ยกกำลังสองเท่ากับ a นะครับ a คือเลขอะไรครับเลข3ยกกำลังสอง สิ่งที่เราไม่ทราบค่าคือ x เนี่ยเราให้เป็น b นะครับก็จะกลายเป็นบวกด้วย b บวกด้วย x กำลังสองทีนี้เราก็คิดเลขครับ7ยกกำลังสองเป็น49นะครับ3ยกกำลังสองเป็น9บวกด้วย x กำลังสอง โจทย์ต้องการ x นะครับโจทย์ต้องการ x นะเราก็ต้องพยายามย้ายตัวเลขเนี่ยนะครับหนี x ออกไปนะครับจาก9ตรงนี้ก็ข้ามฝั่งมานะครับเป็น49ลบด้วย9เหลือ40เนาะก็จะกลายเป็น40เนี่ยเท่ากับ x กำลังสองโอเคนะครับ x กำลังสองเท่ากับ40ดังนั้น เราต้องการ x ตัวเดียวนะครับ x ก็ใส่รูทไปได้เป็น square root 40นั่นเอง งั้นข้อนี้ก็ได้คำตอบแล้วครับ คำตอบของข้อนี้คือข้อไหนเอ่ยนะครับก็คือช้อยที่3นั่นเองรูท40นั่นเองโอเคนะครับ